นี่คืออดีตพระเอกนะครับ พรไพโรจน์เข้าวงการมาตั้งแต่ยุคหนัง สิบหก มม นะครับ และเมื่อพระเอกมิตรชัยบัญชาถือกำเนิดขึ้นมานะครับ คุณพรไพโรจน์ก็แสดงประกบกับพระเอกมิตรชัยบัญชา แสดงด้วยกันมาตั้งแต่เรื่องแรกนะครับ ก็คือเรื่องชาติเสือ ในปี สองพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับ แต่ว่าผู้คนจะจดจำคุณพรไพโรจน์ในหนังที่แสดงประกบกับพระเอกมิตรชัยบัญชา ในชุดที่เป็นหนังเกี่ยวกับหน้ากากอินทรีแดงนะครับ เริ่มตั้งแต่เรื่องเจ้านักเลง ในปี สองพันห้าร้อยสอง คุณพรไพโรจน์จะมีบทบาทการแสดงในภาพยนตร์ยุค สิบหก มม เรื่อยมานะครับ แล้วก็ เรียกว่าเก็บเกี่ยว สะสมประสบการณ์นะครับ จากนักแสดงก็เริ่มไต่เต้าเป็นผู้ช่วยผู้กำกับภาพยนตร์นะครับ แล้วก็เริ่มเป็นผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์ในยุคหนัง สามสิบห้า มม โดยเฉพาะหนังที่เป็นหนังคิวบู๊ต่างๆนะครับ คุณพรไพโรจน์จะมีชื่อเสียงในการกำกับหนังคิวบู๊ แรกๆก็จะอยู่กับคุณวิสันสันติสุชานะครับ เปิดหนังคิวบู๊เรื่องแรกก็มีชื่อเสียงนะครับ เรื่องคมเขี้ยวแล้วตามด้วยเรื่องไอ้เหล็กไหลนะครับ และในระหว่างนั้นก็ไปเป็นผู้กำกับให้กับ บรรดาผู้สร้างรายอื่นนะครับ จนกระทั่งประมาณปี สองพันสิบเก้า คุณพรไพโรจน์จึงเริ่มสร้างและกำกับหนังเองนะครับ ก็เริ่มต้นจากเรื่องเสือสี่แควที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า และหลังจากนั้นก็มีผลงานออกมาประมาณปีละหนึ่งเรื่อง ซึ่งก็ไม่เคยทำให้แฟนหนังบู๊นั้นผิดหวังนะครับ คุณพรไพโรจน์นั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่พวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานกรุงเทพ และพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาจังหวัดพิษณุโลก จัดงานรำลึกนึกถึงคุณพรไพโรจน์โดยจัดไปเมื่อวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ก็โชคดีนะครับ ได้ลูกชายของคุณพรไพโรจน์ ก็คือคุณศักดิ์สิทธิ์เกิดไพโรจน์นั้น มาร่วมทำบุญนะครับ แล้วก็ร่วมชมภาพยนตร์ของคุณพ่อที่แสดงเป็นหนังตัดต่ออย่างที่ท่านเห็นอยู่นี่แหละครับ แต่ว่าจะยาวประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ลูกชายของคุณพรไพโรจน์ก็ยังได้ร่วมกิจกรรมปิดใบปิดหนังมิตรชัยบัญชา บนจอหนังประวัติศาสตร์ของพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ ก็ปิดอยู่สองอย่างนะครับ ก็คือปิดในฐานะตัวเองนะครับ ที่เป็นแฟนหนังมิตร แล้วก็ปิดในฐานะเป็นทายาทคุณพรไพโรจน์นะครับ เพราะว่าคุณพรไพโรจน์นั้นแสดงหนังกับพระเอกมิตรชัยบัญชามาตั้งแต่เรื่องแรกนะครับ ก็เลยเลือกไปปิดหนังเรื่องชาติเสือ ขึ้นปิดบนจอหนังประวัติศาสตร์นะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดแล้วก็เป็นภาพตัวอย่างหนังที่ฉายรำลึกนึกถึงคุณพรไพโรจน์ที่เสียชีวิตในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบหก